ลีสวย อ้าว อาจารย์ขอคลิปตัวนี้นะ
ไม่ให้
กูจะเอา
คือกูยังไม่อนุญาตเลยมึงเอาไปละ สวย
เอา
อะไรอ่ะ
แม่งไปนู่นแล้วไอ้สัสเอ้ย เสียเลือดเลยกู เฮ้ย อ้าวมันได้ ถ้าเราได้กูเวลสี่แล้ว โอ้ ฟิกโลบอีก กูจะโชว์สเต็ปบินกับคนแบบไม่ต้องใช้ skill ซะหน่อย
เชียร์
มึงเข้าฟ้ามันเลยฟ้ามึงโดนแล้ว เชื่อกูไหม นั่น
นั่นไง
เอ้ยเอ้ยเคนปั๊บปั๊บปั๊บเข้าค่ายเข้าค่ายเข้าค่าย
กล้าเข้าก็เข้ามา
ขโมยแต่ก็ตุ้ย เอ้ยเคนอยู่กลาง เอา ไปละ <laughs> บินไปมองหน้าไอ้เหี้ย
<laughs> บินไปมองหน้ากันนี่เชีย
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยใครโดนวะ เขียนแม่งอยู่หลัง เอาสจวตแตกเลย ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล กันดิ โอ้ยเพนด้ามา เรียข่อยแน่โอเค ขอบคุณครับ
ชุบทันวะ
กี้มันไปไหนกันวะไปตีมังกรแล้ว
ใคร
พ่อมึงอะที่หายไปเมื่อกี้นะ
ไม่ไปตี
อ้าว หมดเลย อะไรได้กลาง แลกบนไป
โอ้โหฟิกเกอร์
อะไรเป้าหมายเราคือป้อมเพื่อน
ถอดไปเยอะขนาดนั้นนะ
คนเป็นของแถมไม่เฉย ฟิกแล้วไปฆ่ามัน เอ้าไอ้นี่ก็ไม่ทิ้งเพื่อนนะ รักไปไหนเนี่ย
เนี่ยตายอยู่แล้วจะกลับมาวนกูก็กลับไปอีก
ลี่สวย
หมดครับ
ไป ทำไม่ได้หรอก หรือทำได้วะ
กลัวได้ กลัวได้ไม่ได้หรอกเราเล่น
ไอ้เหี้ยอาเลนเรายังอยู่ข้างในอยู่เลย
มันไม่มีดาร์กวะ
ก็มันไปตีดาร์กมาที่มึงไปฆ่ามาเมื่อกี้เนี่ยมึงลืมแล้วเหรอ
เอาละ
ไอ้เหี้ยมาน้ำหมดแล้วกูไปละ
เดี๋ยวว่าตีไม่นาน
เฮ้ยเขียนน้อยร้อยนี่ละเรียบร้อย
เอ้า ไอ้เหี้ยมันสวน
ไอ้เหี้ยเคนเดี๋ยวกูจะเอามันก่อนเลย ไอ้เหี้ยมังกร โอเค รีหน่อยรีหน่อยรีหน่อย สวยสวย
เฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะถ้าเพื่อนกูอยู่ครบกูเอาแล้วเมื่อกี้เนี่ย เจนหิวฟ้าดิสวย กูรอมึงโผล่อยู่เลย แต่ล่างต่อเต้น ชุบละ โอเคกูขยับไม่ได้ หมด ไอ้เหี้ยนั้นไล่เพื่อนกูไม่เลิก เดี๋ยวเจอกู
ตายแล้วเพื่อน
ไม่รอดแล้ว
ถอยเลยเพื่อนอย่าเล่นเถอะ เยอะมากอย่าอย่า
บินก็ไม่ตายแล้วมันชุบขึ้นมา ชุบขึ้นมาก็มาหาเรื่องกูอีก อ๋อไม่รู้ว่าจะเปิดแมป อีดาร์คชัวร์เอาตายแน่เต้นปาดไป เฮ้ยเจ็บหมดเลยตรงนั้น อ้าวเอาใครนี่
สัตว์เฮ้ยมันดักล่างเอากู สวย
มีคนอยู่ในพุ่มใครวะ แพนด้า
เป็นได้อีกแล้ว บินได้อยู่มึง
อืมมีได้แหละกูมีกรสะท้อนชิล
มันมีของแทงด้วย
เรือ วิ่งไปตีเลนบน
ตียังไงไม่มีคลิป
สดไง
อยู่ไหนก่อนตอนนี้
มันกล้าไหมมันกล้ากว่ากูไหมแค่นั้นแหละ มันเห็นกูบินสามรอบไป คนอื่นอาจจะบินได้แค่สองนะกูบินสาม ทำไมถึกวะ
ถึกยังวะ
เคนน้อยร้อยลีลา ชุบไม่ทัน แพนด้ายืนมองตาปิบๆละ ชุบแล้วครับน้อง
เฮ้ยมึงเล่นกันเยอะจังอะ
มึงไม่ต้องมาหรอกไอ้เต้นจบละ เอ้ยตัวเอ้าเฮียชิบหาย ตายอยู่ เอ้ยเพื่อนกูไปถึงบ่อแล้ว เอาเคลียร์คลิปดิ
ไม่ได้เล่นเลย ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มึงจะเล่นกันเยอะขนาดนี้
<laughs> ก็เคนตายแล้ว มันชุบแล้วจะเหลืออะไรอ่ะ
เหี้ย
เอ็มไหม สองดาวสามไหม สามว่ะไอ้นั่น ขึ้นเลย
สามแล้ววะ
คอน
เหี้ย
คะแนนสิบห้า ขึ้นแบบแหลกๆ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ อะไรเนี่ย X X V I I I
คือ
ขึ้นรอบที่ล้านไหม เลขโรมัน